สวัสดีครับทิกเกอร์ผมวันนี้นะครับพี่ๆกลับมาพบกับทิกเกอร์กันเหมือนเดิมอีกแล้วนะครับในรายการทิกเกอร์โชว์
วันนี้กลับมาพร้อมกับพวกเรานะครับในรายการแล้วก็มีกิจกรรมใหม่จากเกม Free Fire มาอีกแล้วนะครับ
ใช่มาเดี๋ยวเรามาดูกัน
เป็นกิจกรรมที่มาพร้อมกับ ความสดชื่นของน้ำอัดลม
ใช่
S นะครับ
นี่ S X Free Fire เปิดฝาซ่าล่าไอเทมซีดนะครับในกล่องนี้นะครับให้เราเนี่ยไปหาน้ำ S มาแล้วก็เปิดฝาแล้วก็เราให้กินน้ำให้หมดนะ และเรามันจะมีรหัสอยู่ใต้ฝานะครับเราต้องดูรหัสใต้ฝาเองนะครับ สองขวดเนี่ยเท่ากับ1กล่องนะครับพี่ๆเราก็จะได้มัน1กล่อง1กล่อง1กล่องเราต้องสุ่มไปเรื่อยๆนะครับพี่ๆมันของข้างในนะครับก็จะมีคาตานะแล้วก็ไอโว และเมื่อเราเข้ามาถึงหน้านี้นะครับพี่ๆให้เรากรอกรหัสไปเลยนะครับ สองโค้ดนะครับเท่ากับ1กล่องนะครับพี่ๆและถ้ามีใครมีหลายโค้ดนะครับพี่ๆก็กดเพิ่มช่องกรอกรหัสหลายๆช่องได้นะครับเดี๋ยวน้องก๊อปปี้กันก่อนนะ รหัสสุดท้าย โอเครหัสสุดท้ายสุดท้ายสุดแล้ว โอเค มาแลกของรางวัล ถ้าใครมีสูตรอะไรเด่นๆนะครับอย่าลืมมาบอกทิกเกอร์นะครับแบบสุ่มครั้งเดียวแล้วได้เลยเดี๋ยวทิกเกอร์จะลองใช้ดูนะครับมาเราต้องรีเกมหนึ่งครั้งก่อนนะครับพี่ 16หรือเปล่า
หลังจากที่เรากรอกโค้ด
เสร็จเรียบร้อยแล
เสร็จเรี้ยบร้อยแล้ว
ว เราก็จะมาทำการสุ่มกันนะครับพี่ๆมาเดี๋ยวเรามาดูกัน
เมื่อกี้นี้เราใส่ไปทั้งหมดกี่โค้ดกี่กล่องเอ่ยเราได้มากี่กล่องดูหรือยังได้มาทั้งหมด
วิ่ง 20 กล่อง
20 กล่องนะครับจะได้
มีไอโวมีคาตานะคาตานะถือว่าสวยมาก
คาตานะนี่เขาต้องใช้กี่โทเค็นเนี่ยมีไหมเอ่ย
ไม่ใช่คาตานะเขาไม่ได้ใช้โทเค็นเขาให้เราสุ่มอย่างเดียวเลยคาตานะแต่
อ๋อ
ไอโวถ้าเราได้อันนี้อันนี้อันนี้แล้วก็อันนี้เรามาสามารถมาแลกในกิจกรรมตรง
นี่นะฟังทิกเกอร์อธิบายนะครับ
นี้ได้เลยเห็นไหมถ้าเราได้3ฝานี้เราสามารถมาแลก ไอโวได้เลยถ้าเราได้คาตานะข้างในกล่องแล้วเราก็มาสุ่มอันนี้ได้เลยนะครับ
3 ฝา S นะครับ3ฝา S 3แบบนะครับ3แบบ
ใช่
มาเดี๋ยวเรามาลุ้นกัน20
มา
กล่อง20
<laughs>
กล่องนี่จะได้อะไรติดไม้ติดมือมาบ้างหรือเปล่าจะได้เกลือหรือว่าจะได้คาตานะนะครับ
เดี๋ยวพ่อ เราเปิดกล่องที่เรามีไว้ก่อนเผื่อได้ดวง เราเปิดไว้ก่อนเปิดไว้ก่อน
เปิดล้างซวยเปิดล้างซวย
<laughs> เผื่อจะได้สวยอีกนั้นอีก
มีอะไรเปิดทิ้งไว้ก่อนมีอะไรเปิดทิ้งไว้ก่อนครับ
มันน่ากลัว
เพิ่มคะแนน lucky เพื่อเป็นการเพิ่มคะแนน lucky
<laughs> ให้มันสูงขึ้น ได้รอบนี้แหละ
ใครที่ชอบกิจกรรมสุ่มนะมาช่วยกันลุ้นมาช่วยกันลุ้นหน่อยครับ
<laughs> มา
20 กล่องจะได้อะไร
เปิดทีละหนึ่งไปเลยเนาะ
เดี๋ยวเราไปกันทีละหนึ่งนะครับมาช่วยกันลุ้นช่วยกันลุ้นทีละหนึ่งนะครับโอ้โห
โอ้โหกล่องแรกก็ได้นี้
มาแล้วครับฝา S ที่1ออกแล้วครับกล่องที่ 2ฝา
ไปที่สองเจ้าไหม
S ที่2ครับโอ้โห ฝา S ที่ 3ครับ
สา ม สี
ฝา S ที่
่
4ครับโอ้โหยังไงครับ
ห้า
ฝา S ที่5
เอา
โอ้โห
โอ้โห
กองไฟก็มาครับกิจกรรมนี้ กองไฟก็มาครับ
โอ้โห เดี๋ยวเขาดูรอบนี้กองไฟอีก
ฝา S ที่6ครับโอ้โหยังไงครับ GM ยังไงครับ S โอ้โห
ตอนนี้เราเปิด10แล้วนะ
เฮ้ย
ฮะ
เอา10ไปเหรอ
10เลย
ไปทิกเกอร์บอกขอ10เลยครับไปย่างโอ้โห โอ้โห
ไม่เป็นไรเราได้ไอวอลได้
ไอวอลยังขาด
ไอวอลเต็มแล้ว
อ๋อได้ไอวอลมา1อันนะครับ
โอ้แล้วขาดคาตานะทุกคน
เท่ากับว่า20กล่องนะครับได้ไอซ์วอลมา
เราได้แค่ไอวอลอันเดียว
โอ้โหอะไรจะขนาดนั้นครับ
มันจังคุ้มมากเลย
ก็ใครที่อยากลุ้นนะครับใครที่อยากลุ้นก็ไปหาเครื่องดื่ม
ไปหาฝา
S นะครับ2ฝาเท่ากับ2ฝา2โค้ด1ฝาจะมี1โค้ดนะครับเราก็ต้องใช้2ฝาจะได้ 1 กล่องแล้วก็ใครที่หมดกันไปเท่าไหร่แล้วก็อย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยกันด้วยนะครับน้องๆ
สองฝา ใช่ แล้วแค่20กล่องเราได้ไอวอลมา1อันยังดีใจด้วยเลย
ไปเดี๋ยวไปตั้ง ice wall ให้ดูกันหน่อยตั้ง ice wall ให้ดูกันหน่อย
เดี๋ยวเราไปโชว์ลวดลายไอวอลกัน
มาดูลวดลายของ ice wall กันหน่อยครับ
ว้าว
บุรุษที่ยืนอยู่ด้านหลัง
อุ้ย
ice wall นะครับก็คือ
ฮายาโตะผู้พิทักษ์
ไฮยาโตะนั่นเองนะครับ
ว้า ว
ยืนแบกดาบคาตานะเท่เลยแต่ว่าเราเกลือกันไป
โอ้สุดยอดเลยเนี่ย
กินเอสกันให้เบาหวานขึ้นตากันไปเลยทีเดียวครับ
<laughs>
มันจะคล้ายๆกับโออิชินะแต่ว่ารอบนี้มาใน S นะครับ
โออิชิหวานอันนี้เป็นไต อันนี้กินแล้วเป็นไต
<laughs> ทั้งเกลือทั้งหวานทั้งเกลือบวกเขา คลุกเคล้ากันไปนะครับ
กลายเป็นเค็มเลย
วันนี้ก็ต้องขอบคุณนะครับขอบคุณทุกกำลังใจด้วยที่ช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับในกิจกรรมต่อไปมีอะไรที่
เข้ามาใหม่อีกเดี๋ยวเราจะมาแนะนำให้พี่ๆได้ดูกันนะครับเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับพี่ๆไปแล้วนะครับบ๊ายบาย
ยิงไม่โดนไม่ต้องตะโกนแตกโนหนึ่งอัดหัวกูมาเพื่อแบกแบกโถไอ้ไก่มึงยิงไม่โดนเพื่อนในทีมมึงด่าแหลกกูเล่นกระบาลแบบหมดที่ตอนที่มึงอ้างว่าแหลกแหลก เอ้าตายแล้วเหรอ อย่างเซ็งเลย ไก่นี่หว่า